สวัสดีครับ ผมนกแอร์เจตนารมณ์ดี จากค่ายเจตนารมณ์ดี records นะครับ เนื่องด้วยวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขอให้พี่น้องชาวไทยพี่น้องทุกๆท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนก็ ด้วยความระมัดระวังนะครับ ขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ร่ำรวยกันทุกๆทุกคนนะครับ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สวัสดีครับ
ทั้งเข้าไป ทั้งเข้าไป กอดแอวแน่นอิงติงทั้งเข้าไป ทั้งเข้าไป เอาให้สมใจเจ้าได้ของใหญ่ลืมของเก่าบิดเอาให้มันจำจำเด้อเอาให้มันจำจำ